อ่าโอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กันที่ RAN MOVE เหมือนเดิมนะครับผมอ่านะครับผมอยู่กับโวซาเช่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ตัวชื่ออ่า วี ไอ อยู่นะนะครับผมอ่าโอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าใครที่แบบว่ายังงงๆเรื่องประดับอยู่อ่ะเฮ้ยว่าเซิร์ฟนี้เขาเล่นประดับอะไรกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมอ่ะโอเคงั้นทีนี้เนี่ยเพื่อนๆกดอ่าช่อง I ขึ้นมานะครับผมก็คือเป็นช่องอ่ากระเป๋าของเรานั่นเองนะครับผมก็คือแรกๆอ่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็คือแหวนนะครับผมอ่าแหวนสองร้อยกับแหวนสองร้อยสิบนะครับก็คือเป็นประดับที่เราไม่ต้องไปกดในเว็บนะครับผมเราทำ quest เอานะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่ช่องผมแล้วก็ไปเลื่อนหาดูคลิป ก่อนๆผมได้นะครับผมที่แนะนำเรื่องเรื่องแหวนไปนะครับผมอ่าแหวน quest นะครับผมสองร้อยกับสองร้อยสิบนะครับ นะครับอ่าสองประดับนี้ก็คือควรทำเลยนะครับผมมีผลอย่างยิ่งนะครับกับค่า status แล้วก็พวกการธาตุต่างๆนะครับผมอ่ะนะครับต่อมาคืออ่าของทับนะครับ อ่าของทับแหวนเนี่ยผมมองว่ามันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าสองวงเนี่ยอ่าประดับไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมใน status สีเขียวนะมันจะได้เลือดเนี่ยถ้าเกิดสองวงรวมกันเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะครับผมเออแล้วก็ได้ความแรงเพิ่มมาอีกนะครับผมอย่างวงละสิบห้านะครับรวมแล้วก็คือความแรงเพิ่มมาสามสิบนะครับผมอืมนะครับ ส่วนไอ้ตรงเรื่องค่าพลังงานเนี่ยอ่าอ่าตัวอ่า energy เนี่ยนะครับผมก็ จะเป็นอ่าบวกสามสิบบวกสามสิบก็คือสายปิ้นก็ควรที่จะมีไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแหวนสองวงต่อมาครับก็จะกลายเป็นอ่าหูนะครับผมหูในเว็บก็คือหูนี้นะครับจะเป็นอ่าหูแพลตินัมเจ็ดวันนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับผมซื้อกับพ่อค้าที่เขาอ่ารับกดของเว็บก็ได้นะครับเนี่ยอย่างในช่องแชทผมอย่างเงี้ยครับผมรับกดของเว็บ สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่าเนี่ยครับผมคือรับอ่ากดของเว็บ สองจุดศูนย์ คืออะไรก็คือคูณสองนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะเข้าเว็บมาเนี่ยคือปกติทุกคลิปนะผมจะแปะลิงก์อ่ากลุ่มซื้อขายกับกลุ่มหน้าเว็บไว้ให้นะครับผม เพื่อนๆเนี่ยลองเข้ามาส่องราคาดูได้นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอ่าถ้าเกิดเราจะกดหูใช่ไหมสมมติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้กดเองอ่ะนะครับผมเราจะไปซื้อกับพ่อค้าเนี่ยก็เท่ากับว่าอ่าราคาเว็บเนี่ยอย่างเช่นอ่าประดับ status เนี่ยนะครับผมต่างหูแพลตินัมเนี่ยสี่สิบเก้า point เนี่ยก็เอาสี่สิบเก้าเนี่ยไปหารสองนะครับผมก็คือเป็นเงินบาทนะครับผมเออนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เติมเองก็ได้นะครับก็สี่สิบเก้า point นะครับผมอ่านะครับหนึ่งอ่าชิ้นที่สามนะครับแหวนสองวงไปแล้วนะแล้วก็หูนะครับนี่เข้ามาในเว็บนะกดหูแพลตินัมนะครับผมก็คืออันนี้นะครับสี่สิบเก้า point นะครับผมแล้วก็อ่าต่อมาครับ ต่อมาก็คืออ่าจะเป็นสร้อยนะครับผมสร้อยนี้ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอ่าสร้อยคออย่าซื้อผิดนะมันจะมีสร้อยคอกระดูกขาวนะเจ็ดสิบเก้า point กับสร้อยคอตัวนี้นะครับผมเออนี่ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นอ่า สร้อยคอเจ็ดวันนะครับผมกันธาตุอย่างละสิบนะครับแล้วก็ป้องกันยี่สิบห้าเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ก็ ซื้อไว้ด้วยนะครับผมก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยอึดขึ้นกว่าเดิมนะครับเลือดเยอะนะครับผมอันนี้สร้อยนะประดับโอเคประดับช่องขวานี้ผม บอกไปหมดแล้วนะแต่ทีนี้ผมจะเสริมเรื่องหูอย่างหนึ่งคือหูเนี่ยปกติอ่ะ อ่า G เนี่ยเขาจะยังไม่มีหางแมวมาขายทุกคนก็จะใช้ไฟฟ้ามาทับถูกต้องไหมนะครับผม status ช่องสีเขียวนะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีอ่าตัวหางแมวเนี่ยนะครับตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีส้มๆเนี่ยที่มันกระดึกกระดึกอยู่เนี่ยนะครับผมหางแมวเนี่ยมันจะดีกว่าไฟฟ้าตรงที่ว่าเลือดเนี่ยนะครับผมทุกอย่างเท่ากันหมดแต่ว่าเลือดเนี่ยมันจะต่างกับไฟฟ้า ยี่สิบห้า นะครับถ้าเกิดไฟฟ้าเนี่ยตรง เอช พี มันจะเป็น ห้าสิบ นะครับผมแต่ถ้าเกิดใส่หางแมวจะเป็น เจ็ดสิบห้า status ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับผมก็แนะนำว่าไม่ต้องไปซื้อไฟฟ้าแล้วนะครับผมเก็บสี่ร้อยเก็บสี่ร้อยแต้มของไฟฟ้าเนี่ยไว้ซื้อทับอ่าสร้อยดีกว่านะครับผมก็ใช้เป็นหางแมวแทนนะครับผม หางแมวนะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้าหลักเลยนะครับผมนี่จะมีสีส้มสีเทาสีดำนะครับผมหกสิบห้า point นะครับผมอ่าถ้าเกิดซื้อกับพ่อค้าในเกมก็ครึ่งราคาเหมือนกันนะครับผมก็ตกละสามสิบกว่าบาทนะครับผมอ่ะโอเคต่อมาครับต่อมาเนี่ยอ่าจะเป็นหัวนะครับผมหัวเนี่ยนะครับถ้าเป็นอ่าไม่ใช่ดาบเด็กหรือว่าแบบไม่ใช่แบบ สายเด้งเลือดอะที่แบบว่าอึดๆอะไรเงี้ยผมแนะนำให้เอาเป็นทรงผมแบบพวกปีกปีศาจพวกปีกซาตานอะไรดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับไอเทมส่วนหัวนะครับเนี่ยผมแนะนำให้เอาเป็นแบบพวกอ่าปีกทรงผมเทวดาเลยดีกว่านะครับผมเออเพราะว่ามันบวก กันธาตุในอย่างละเจ็ดนะครับผมแล้วก็บวกเลือดอีกร้อยหนึ่งนะครับผมอ่านะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเราได้หัวมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ควรต้องมีปีกด้วยนะครับอ่าอย่าเพื่อนๆฟังช้าๆนะนะครับปีกทับหัวนะครับปีกทับหัวส่วนสร้อยเนี่ยนะครับผมให้ใส่สร้อยอ่าไฟฟ้านะครับที่ใช้แต้มไฟฟ้าซื้อนะครับผมทับกับสร้อยเว็บนะครับอ่าช้าๆนะนะครับผมส่วนหูนะครับให้ใช้หางแมวกับหูเว็บนะครับถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ได้ลง ซี ดี เอ็ม นะเออเพราะว่า ซี ดี เอ็ม จะอยู่ได้แค่สองวันนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็แนะนำกฎของเว็บนะครับจะได้ทับกันถูกนะครับแล้วสังเกตว่าประดับผมเนี่ยเห็นไหมจะมีของทับหมดเลยนะครับ status สีเขียวเนี่ยฮะแหวนสองวงหูเห็นไหมฮะนะครับ สร้อยแล้วก็หัวนะครับผมอ่าปีกปีกก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับในเว็บนะครับผมก็อ่าไปที่ นี่ปีกสำหรับทับส่วนหัวเห็นไหมครับอ่าเจ็ดสิบ point นะครับผมอืมซื้อกับพ่อค้าได้เหมือนเดิมเอาง่ายๆเลยคือของในเว็บซื้อกับพ่อค้าได้หมดนะได้ครึ่งราคานะครับผมก็เนี่ยนะครับผมเอาสร้อยไปทับกับหัวได้นะครับผมอ่านะอันนี้ผมไล่ให้แล้วนะว่าอะไรทับอะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วนเว็บเนี่ยก็คือเข้ามาที่อ่า RAN MOVE นะครับผมหรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะผมแปะไว้อยู่นะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือมาแนะนำประดับสำหรับว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบว่าเฮ้ยเซิร์ฟนี้เขาเล่นประดับอะไรกันนะครับผมเท่านี้เลยนะครับผมก็จะอยู่ได้ทุกๆเจ็ดวันนะครับมีแค่แหวนสองวงที่เป็น quest นะครับอ่านะครับผมวันนี้มาแนะนำอ่าเรื่องประดับอย่างเดียวนะครับผมโอเคสวัสดีครับ